เมื่อพูดถึง เจ ดับเบิลยู Herbal คุณวิสิตได้รับรู้ข่าวคราวอาการป่วยด้วยโรคหลอดเลือดของคนใกล้ตัวอยู่บ่อยครั้ง จนรู้สึกว่านี่คือโรคที่สร้างปัญหาให้กับผู้คนมากมาย ทั้งของผู้ป่วยและคนใกล้ชิดในระยะยาว นั่นจึงมีความมุ่งมั่นในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ เจ ดับเบิลยู Herbal ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คนในโลกหายป่วยจากโรคหลอดเลือด
ตามมาตรฐานนะครับเข้าสู่โรงงานที่จะผลิตออกมาออกสู่เชิงพาณิชย์ได้เราก็ได้จดอนุสิทธิบัตรทั้งในประเทศไทยทั้งจีนและอินเดีย เพื่อจะนำไปสู่การช่วยเหลือคนเรื่องของหลอดเลือดนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความภาคภูมิใจของประเทศไทยในการการส่งออกเรื่องเศรษฐกิจต่อไป
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วีโฟลว์ แคปซูล และ V-Flow Herbal Drink ช่วยดูแลร่างกายและหลอดเลือด ผลิตจากสมุนไพร สาม ชนิดได้แก่ ขิง พุทราจีน เห็ดหูหนูดำ ที่ผลิตตามกระบวนการงานวิจัย โครงการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและวิจัย ไอ อาร์ ที ซี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V-Flow ดูแลความสมดุลของร่างกายและหลอดเลือด ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด ทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า จากการที่เลือดไหลเวียนได้ดี เสริมสร้างการทำงานให้อวัยวะต่างๆ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนประกอบหลักใน V-Flow ขิง เสริมภูมิต้านทาน ต้านการแข็งตัวของหลอดเลือด ลดไขมันและความดันโลหิต พุทราจีน ลดความแข็งตัว เพิ่มการไหลเวียนเลือด เห็ดหูหนูดำ เสริมสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมการทำงานของเซลล์
ก็ไป search ดูนะครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่เห็นทางมชก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไอ้สมุนไพรตัวนี้อยู่ก็เลยเอามาทานควบคู่กับยาที่โรงพยาบาลให้นะครับ ประมาณสามเดือนครับ
เนี่ย สามเดือนนะครับ
สามเดือน
ดูภาพ before and after นะต่างกันชัดเจนนะครับ เส้นเลือดที่มันโล่งขึ้นนะครับ อาการที่ที่ชัดเจนของเขาก็คือว่าเขากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ปวดหัวแบบมันจะระเบิดเหมือนกับมัน ปวดมากๆแล้วเวียนหัว
เขามาตอนแรกเนี่ยที่เขาล้มแล้วเขาอ่อนข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าสมองขาดเลือดด้านขวาชั่วคราวนะครับ เพราะมันแค่ตีบแต่เกือบตัน แล้วหลังจากนั้นคนไข้ก็ทานยาอะไรตามปกติทานยาต้านเกล็ดเลือดลดไขมันนะครับ ออกกำลังกายต่อส่วนของของคนไข้เนี่ยเขาก็ไปทานของเขาเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ตอนแรกเนี่ยก็เข้าสู่งานวิจัย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไป search ดูว่ามีงานวิจัยนะ อาจารย์ที่มชกำลังทำอยู่เขาก็เลยไปดื่มสูตรของงานวิจัยนะครับ
Herbal Drink เหมาะกับผู้ที่มีอาการแล้ว ทานเพื่อบำรุงหลอดเลือด ฟื้นฟูดูแลร่างกาย ป้องกันการเกิดซ้ำ